ตาใจหาวสวัสดีครับทุกคนเต้ยต้องหนีตาลุงคนนี้ให้ได้ทุกคนที่มีจุดขี้แมงวันหรือว่าอะไรอะไรสักอย่างนึงแหละทุกคนเต้ยต้องหนีไปให้ได้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เต้ยด้วยนะครับทุกคนว่าเต้ยน่าจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าตอนนี้เต้ยเดินตามลูกศรที่เขาชี้นะครับทุกคนแล้วเราก็ต้องกระโดดเข้าไปบนนั้นแล้วเราก็เจอกับประตูนะทุกคนต้องให้เข้าไปข้างในแล้วก็ยังไงต่อ ให้ขึ้นไปข้างบนเหรอแล้วก็กดสวิตช์ถ้าหากเรากดสวิตช์แล้วเนี่ยนะครับทุกคนมันก็จะมีบันไดร่วงลงมาอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็ต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนหลังจากที่เราปีนขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนเราเจอกับเป็นลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบน เดินไปบนแผ่นไม้นะครับทุกคนเดินไปเรื่อยๆเลยแล้วเราก็มาเจอเหมือนเป็นเครื่องอะไรสักอย่างทุกคนแต่ว่าสามารถเก็บได้แล้วเต้ยก็จะเก็บไปก่อนเจอสวิตช์อีกแล้วแล้วก็ทำการกดอุ้ยถีบเลย ประตูข้างล่างเปิดแล้วครับทุกคนแล้วก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยแล้วก็มาเจอท่อแล้วก็ต้องเข้าไปในท่อใช่หรือเปล่าเอาร่วงลงมาตรงไหน เอาทุกคนเต้ยได้เจอตาลุงแก่คนนั้นอีกด้วยเต้ยต้องรีบวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอ๋อทุกคนเจอสวิตช์แล้วต้องทำการกดใช่จริงๆมันต้องกดนะทุกคนแต่ว่าตัวละครของเต้ยเนี่ยถีบเฉยมันตามเต้ยไม่หยุดเลยต้องไปไหนต่อลงข้างล่างหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่ทุกคนต้องลงข้างล่างเหมือนกับว่าเราต้องเอารูปมาแปะนะทุกคนจะมีชื่อเขียนอยู่ข้างล่างตรงกรอบสีดำแล้วเราก็ต้องแปะตามรูปเลยก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับทุกคนต้องทำให้ครบสามอันนะครับหลังจากที่เราทำครบแล้วนะครับทุกคนประตูตรงนี้ก็จะเปิดออกแล้วเราก็เดินเข้าไปเลยเอาทุกคนเพื่อนตกไปไหนไม่รู้แต่ที่แน่เจอสวิตช์ก็ต้องกดเอาทุกคน ห้องอันนั้นปิดจะให้ทำอะไร สแกนตัวเหรอ ใช่ทุกคนสแกนตัวแล้วก็ยังไง ยังไงต่อ อะไรอะไรต่อเอาทุกคนเต้ยล่วงแล้วแล้วก็โผล่มาที่ห้องหนึ่งนะทุกคนเจอจอบแล้วก็ต้องขุดอย่างแน่นอนใช่ขุดจริงๆด้วยแล้วเราก็ขุดไปเลยนะครับคนขุดไปเรื่อยๆขุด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 เหมือนว่าเราหล่นมาที่โกดังนะทุกคนเจอไอ้ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเต้ยก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่เต้ยก็เก็บเก็บไปก่อนเหมือนเต้ยจะเห็นท่อนะทุกคนเหมือนกับว่ามันต้องขึ้นท่ออย่างแน่นอนปีนใหม่ทุกคนเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้ถีบแล้วเราก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องตกลงไปข้างล่างเหมือนกับว่าจะเจอทางออกแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็ต้องทุบทุบทุบแล้วก็ถีบนะครับทุกคน ต่อไปต้องขึ้นข้างบนอย่างแน่นอนเลยหลังจากที่เราปีนมาเหมือนกับว่ามันต้องให้ขึ้นข้างบนแล้วไปไหนต่อ มันต้องมาตรงนี้เหรอใช่ปีนบันไดต่อไป เจอห้องอะไรนะ ไม่ใช่ห้องสิ เป็นเหมือนกับว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ต้องทุบตรงนี้นะทุกคนแล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็ต้องทุบแล้วก็ถีบนะทุกคนเจอประตูแล้วก็ถีบไปเลยครับทุกคน ไปทางไหนต่อ อ๋อนั่นไงทุกคนที่เราขุดมาจากอีกฟากหนึ่ง ไปไหนต่อ เจอประตูดำแล้วเราก็ต้องถีบ เอ้าทำไมครั้งนี้โชคอะแต่ว่าเรามาอยู่ในห้องเหมือนเป็นแบบชั้นศาลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคนแต่เราเจอสวิตช์ก็ต้องกดลงไป เจออะไรนะ มันต้องไปยังไงอะ ไปยังไงมาตรงนี้เหรอ ไปยังไงวะ ไปยังไง เราจะไม่ยอมแพ้นะทุกคน เราอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วเราก็เอ้า ทำไมตัวเตอร์ลอยมาตรงเนี้ย อ๋อเนี่ยคนลมมันพัดตีมาตรงนี้เอง เราก็ต้องทุบประตู แล้วข้างหน้าของเราจะมีแผ่นเหล็กอยู่ประมาณสักสี่อันทุกคนเราก็ต้องกระโดดไปให้ได้ อย่าให้ตกนะทุกคน ถ้าตกเนี่ยต้องเริ่มต้นใหม่เลย แล้วลูกศรนี้ชี้ให้เต้ยไปไหน กดสวิตช์แน่ๆ กดแล้วยังไงต่อ ไปยังไง อ๋อ แผ่นเหล็กอันนั้นจะขึ้นมานั่นเอง เราก็ต้องไปตรงนั้นนั่นเอง โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่เต้ยเนี่ยกระโดดข้ามมาได้แล้ว เจอเป็นท่อนะทุกคน เราก็ต้องไปไหนต่อ เจอแผ่นอันนี้ก็ต้องไป เข้าห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่สิ เจอเป็นเหมือนแบบว่าแบบเป็นเหล็กนะทุกคน เราก็ต้องเดินไป จะเจอประตูข้างหน้าเนี่ยที่สามารถเปิดออกออกไปได้ ตอนนี้เต้ยอยู่ที่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน คือมันไม่สามารถบอกได้ได้แน่ชัดว่าคืออะไร เราต้องมาเอาแผ่นเหล็กนะทุกคน แล้วเราก็ต้องไปไหนต่อ เอามาต่อเพื่อเป็นทางเดินแน่ๆ เอาล่วง ไม่เป็นไรทุกคน เอาใหม่ได้ หยิบมาใหม่เลย แล้วก็ต้องวางนะทุกคน ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงที่แบบว่า มันทางไม่ขาดอย่างนี้แล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน หลังจากที่เตอร์เนี่ยได้ผ่านด่านเมื่อกี้มาแล้วที่ว่าเป็นทางขาดแล้วเราก็ต้องเอาแบบว่าเป็นท่อไปวาง และทีนี้เจอบันไดเราก็ต้องปีนขึ้นไปเลยนะครับทุกคน เจออันนี้อีกแล้วแต่ก็เก็บไปก่อน มันต้องกระโดดไปกระโดดไปแล้วก็กระโดด ไปกระโดดไปไหนต่อ กระโดดมาทางนี้แล้วก็ต้องกระโดดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอประตูแล้วแล้วก็ถีบเลยนะครับทุกคน และต่อไปเราต้องทำการเปิดสวิตช์นะครับทุกคน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ อ๋อหมายความว่ามันมาประกอบร่างกันเป็นหุ่นยนต์นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน หลังจากที่ประกอบร่างครบแล้วนะครับทุกคน ประตูห้องนี้ก็ได้เปิดออก แล้วเราก็ต้องเข้าไปทำอะไรต่อ เราเจอสวิตช์นะครับทุกคน แล้วเราก็ต้องทำการกดใช่ปะ กดแล้ว เอากดแล้วยังไงต่อ ต้องกลับไปที่ห้องนั้นหรือเปล่า อ้าวทุกคน หุ่นยนต์หาย หายไปไหนอะ เอาประตูห้องนี้ถูกเปิด เอ๊ะ เจอสวิตช์ ทุกคนเห็นเหมือนที่เต้ยเห็นใช่ปะ ตัวอะไรข้างหน้านั้นไม่รู้ทุกคน เป็นหุ่นยนต์ที่ประกอบร่างเมื่อกี้หรือเปล่า เต้ยคิดว่าใช่ อย่าบอกนะว่าต้องปะทะกับมัน แต่เราเดินเข้าไปดูสิ นั่นไงทุกคน ต้องปะทะกับมันจริงๆด้วย คิดว่าฉันกลัวนายเหรอ ใกล้ตายแล้ว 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 อีกนัดเดียวนั่นไงทุกคนหงายหลังเลยทุกคน แล้วก็ระเบิดปูม แล้วเราต้องเดินไปที่ประตูนั้นทุกคน ที่ประตูนั้นได้ถูกเปิดออก โอเค เข้ามาแล้ว ต้องเปิดประตูใช่หรือไม่ ใช่จริงๆด้วย แล้วเราก็ต้องกดตรงสวิตช์ตรงนี้ทุกคน เจอไอ้นี่อีกแล้ว แล้วเต้ยก็ต้องทำการเก็บนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่ลิฟต์เนี่ยได้ทำการเปิดประตูออกนะครับทุกคน แล้วเราก็ต้องเดินไปข้างบน เจอบันได แล้วก็เราก็ต้องปีนนะครับทุกคน แล้วเรามาเจอกับห้องอะไรสักอย่างไม่รู้ทุกคนแต่ที่แน่ต้องกระโดดข้ามไปนะครับทุกคนเจออันนี้แล้วเต้ยขอเก็บหน่อย เอาขึ้นไม่ได้ทุกคนสงสัยว่าเต้ยต้อง reset ตัวหลังจากที่เต้ยเนี่ยได้ผ่านด่านเมื่อกี้มาแล้วนะครับทุกคนเจอกับพัดลมอันอันใหญ่อ๋อมันเป็นแบบว่าต้องวิ่งเร็วๆต้องกะระยะให้ถูกนะทุกคนถ้ากะไม่ถูกเนี่ยก็สามารถจะเป็นแบบเต้ยได้เลย หลังจากที่เราผ่านมาได้แล้วนะครับทุกคนเจอบันไดอีกแล้วแล้วก็ต้องปีนอีกอีกแล้ว เจอประตูอีกแล้วแล้วก็ต้องเปิดถีบอีกแล้ว แล้วเราก็ต้องมาอยู่ในห้องไหนไม่รู้ทุกคนเหมือนกับว่า ต้องลงไปข้างล่างแล้วยังไงต่อ เจออีนี่อีกแล้วเจอบ่อยจริงๆเหมือนคู่เว้นคู่กรรมกันเลยหลังจากที่เต้ยได้ทำการถีบสวิตช์นะครับทุกคนแล้วก็ต้องไปไหนต่อประตูก็ได้ทำการเปิดออกแล้วนะครับทุกคนตามให้ได้สิตามมาดิตามมาดินั่นไงตามมาได้จริงๆด้วยเปิดประตูอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าเต้ยมาอยู่ในห้องอะไรสักอย่างนึงครับคนเหมือนกับว่าเป็นโกดังของหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เจอบันไดต้องปีนก่อนหรือว่าไปทางไหนเนี่ย งั้นเต้ยขอไปทางนั้นก่อนแล้วกันนะนะครับทุกคน มันต้องให้ทำการกดสวิตช์อย่างแน่นอนหลังจากที่เต้ยได้ทำการกดสวิตช์นะครับทุกคนแล้วก็ต้องไปฝั่งนั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปกดสวิตช์อีกด้านโอเคถึงแล้วกดสวิตช์หลังจากที่เต้ยได้ทำการกดสวิตช์ทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วนะครับทุกคนประตูห้องนี้ก็ได้เปิดออก เหมือนกับว่าอะไรข้างหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน เจอรถเข็นทำความสะอาดใช่หรือไม่ อ๋อต้องให้ขับรถไปนะครับทุกคนเราก็ต้องขับไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนนะครับทุกคนถ้าหากใจร้อนเนี่ยก็สามารถตกลงไปได้เลย ใจเย็นๆนะครับทุกคนใจเย็นๆ กระโดดเอา เต้ยตุยเย่แล้วทุกคนไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ได้เต้ยขออนุญาต speed คลิปนะครับทุกคน เมื่อกี้เต้ยก็ได้แงนรถทำความสะอาดนะครับทุกคนเหมือนกับว่าเต้ยต้องจัดการตัวนี้อีกเช่นเคยนะทุกคนจัดการมันอีกตอนนี้เนี่ยมันก็ตามเต้ยมาติดเลยแต่ว่าเลือดของมันก็ได้ลดลงแล้วนะครับทุกคนอีกนัดเดียวเนี่ยเต้ยว่าตายแน่ๆไงทุกคนมันก็ล้มเลยครับทุกคนแล้วก็ตายเลยตอนนี้ประตูโกดังก็ได้เปิดออกแล้วนะครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีลิฟต์อยู่ใช่หรือเปล่ากดลิฟต์เลยทุกคนตอนนี้เต้ยอยู่ในลิฟต์นะครับทุกคนแล้วก็ต้องกดปุ่มลิฟต์เพื่อที่ลิฟต์เนี่ยจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันโอเคทุกคนลิฟต์ก็ได้ทำการปิดแล้วโผล่มาที่ไหนเนี่ย เหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยคงน่าจะจบด่านแล้วนะครับทุกคน ก็รวมๆถือว่าแบบนี้ก็สนุกนะทุกคนภาพสวยมากเลย แล้วก็การเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ก็แบบว่า smooth ดีก็ชอบมากๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนเรามาดูข่าวกันเถอะ
ถ้าใครเจอคนในรูปนี้ช่วยโทรมาหาที่เบอร์ศูนย์ เก้า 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 เก้าด้วยนะครับทุกคนใครเจอคนในรูปนี้จะมีรางวัลให้เป็นนมถั่วเหลืองและตะซอยขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
โอ้โหทุกคนเจอเตอร์เนี่ยคือได้นมกล่องหนึ่งคุ้มมากก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วแล้วปีหน้าเนี่ยก็ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับทุกคนก่อนหมดปีนี้เนี่ยเต้ยก็จะมีคำอวยพรให้ด้วยนะครับทุกคนขอให้ปีใหม่นี้เต็มไปด้วยสิ่งดีๆและความสดใสในทุกๆวัน หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้วันใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่พบความสุขและความสุขสำราญเบิกบานใจ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มและก็ความสุขเข้ามาในชีวิตนะครับทุกคน ส่วนเรื่องที่ไม่ดีในปีนี้เนี่ยก็ขอให้ผ่านๆไปนะครับทุกคนลืมๆมันไปเลย ยังไงก็ Happy New Year นะครับทุกคน ปีใหม่นี้มาเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย Goodbye สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจากกันเต้ยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตามทั้งใน ไอ จี และก็ TikTok ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย มีความสุขกับปี สองพันยี่สิบสี่ เยอะๆนะครับ